สวัสดีครับผม รู้จักบ่นี่ว่า ข้อยชื่อว่าจั่งใด ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับผม กับผมมีชื่อว่าพีทาโกรัส แต่ว่าอีพ่อนี่มักเอิ้นว่า บักหัวปี หมู่นี่มักเอิ้นว่ากะหล่ำปี แต่ว่าอีแม่ข้อยนี่เอิ้น แปลกกว่าหมู่ บักอับปีว่าซั่น โอ้ มื้อนี้นะครับ นัดกับหมู่ไว้ ผมอยู่ ม.2 นัดกับบักอัน นัด ทางบ้านหนองทุ่งมนไว้ เลิกโรงเรียนแล้ว มันบอกว่าให้ผมถ่าอยู่โรงเรียนว่าซั่น มันสิพาไปจีบผู้สาวทางบ้านน้อย มันก็นัดกับผู้สาวไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ว่าผมก็ถ่ามันโดนเติบแล้ว มันก็บ่มาจักเทื่อ ถ่าแล้วถ่าอีก ตอนนี้นี่ ผมถ่าอยู่กับคุณครู คงคา มื้อยังเฮ็ด เล่นเกมถ่า แต่ว่ามื้อนี้ หม่องนั่งผมนี่เหมาะเหมาะ เหลียวไปเห็นบอร์ดคุณครูธีระชัยลาวติดไว้อยู่หลังโต๊ะลาวพอดีพอดีเลย บอร์ดแปลกๆ มันมีรูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่งอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีรูปสี่เหลี่ยมสามรูป เอ๊ะ แล้วมันก็มีตัวเลข เดี๋ยวผมสิถ่ายรูปไปให้เบิ่ง ให้เห็นคือกัน เอาเพื่อนๆดู แล้วรู้สึกยังไงครับกับภาพนี้ ผมก็ว่ามันแปลกๆอยู่เด้ มันบังเอิญมากเลย ที่รูปสี่เหลี่ยม อันเล็กๆสองอันมันจะมีพื้นที่เท่ากับอันใหญ่ๆ ผมว่าคุณครูธีระชัยนี่ลาวแบบไปพ้อภาพนี้มาด้วยความบังเอิญเด้ ภาพอื่นมันต้องเฮ็ดบ่ได้แน่นอนเลย เว้าแล้วบักนัดมาช้าหลายก็สิกลับบ้านก่อนดอก ลองไปคิดเบิ่งภาพอื่นๆ เผื่อมันได้บ่ได้ แต่ก่อนสิกลับบ้านบ่ต้องสงสัยนะครับ ว่าเป็นหยังต้อง ใส่จั่งซี้ ช่วงโควิดครับ เพื่อความปลอดภัยป้องกันหลายชั้นดีกว่าใส่ชั้นเดียว ไปพ้อกันอยู่เฮือนครับ
เอาจะเขย่ากล้องทำไมครับผม 30 กิโลผ่านไปไวเหมือนโกหก เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดู อ่านรูปภาพอยู่หลังโต๊ะครูธีระชัยได้นะครับผม มันเป็นจั่งใด
ผมรูปที่เห็นอยู่หลังโต๊ะครูธีระชัยนะครับผม มันจะเป็นรูป ถ้าสังเกตมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยม
มุมฉาก เพราะว่าอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของมุมฉาก มุมฉากก็จะมีขนาด 90 องศา อีกสองฝั่งก็จะเป็นมุมแหลม แล้วก็มันมีตัวเลข ตัวเลขมันจะเขียนว่า ไอ้ตรงนี้ก็คือ 3 ตรงนี้ก็คือ 4 ตรงนี้ก็คือ 5 นั่นมันก็คือ ตรงนี้ยาว 3 หน่วย ตรงนี้ยาว 4 หน่วย ตรงนี้ยาว 5 หน่วย และทีนี้ในภาพมันจะวาดภาพออกมา มันจะเป็น ถ้าวาดออกมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ด้านตรงนี้ยาว 5 หน่วย วาดให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ตรงนี้ก็จะยาว 5 หน่วย วาดออกมาปุ๊บ ปุ๊บ ตรงนี้ก็จะยาว 5 หน่วย ตรงนี้ก็จะยาว 5 หน่วย เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ถ้าตรงนี้วาดออกมายาว 5 หน่วย ปุ๊บ ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนกัน อันนี้ก็ยาว 3 หน่วย อันนี้ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมจัตุรัส และทีนี้มันจะมีข้อความที่อยู่ตรงกลางบอกว่า 3 ยกกำลัง 2 5 ยกกำลัง 2 แล้วก็ 4 ยกกำลัง 2 ถ้าเราสังเกตดูพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เขียนย่อ พท จอจาน รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะมีขนาดเท่ากับด้านคูณด้าน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งมันก็คือด้านยกกำลัง 2 นั่นก็คืออันนี้ด้านมันยาว 5 มันก็คือ 5 ยกกำลัง 2 ได้เท่ากับ 25 อันนี้ก็ด้านยกกำลัง 2 ก็ได้ 16 อันนี้ก็ด้านยกกำลัง 2 ก็คือ 3 คูณ 3 เป็น 9 และทีนี้สังเกตว่าอันนี้พื้นที่เท่ากับ 9 อันนี้พื้นที่เท่ากับ 16 9 ตารางหน่วย 16 ตารางหน่วย 25 ตารางหน่วย ที่มองไปแล้วสังเกตเห็นเลย ถ้าลองเอาพื้นที่ตรงนี้นะ รูปเล็กๆนี่ 9 มาบวกกับ 16 มันเท่ากับ 25 แปลก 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 แปลกมากเลย เอาพูดง่ายๆ พื้นที่ให้ตรงนี้เป็นรูปที่ 1 รูปที่ 2 อันนี้เป็นรูปที่ 3 พื้นที่รูปที่ 1 บวกกับพื้นที่รูปที่ พื้นที่รูปที่ 2 จะเท่ากับพื้นที่ของรูปที่ 3 นั่นก็คือรูปที่ 1 ก็คือ 9 บวกกับรูปที่ 2 ก็คือ 16 ก็จะเท่ากับพื้นที่ของรูปที่ 3 ก็คือ 25 มันแปลก แปลกมากเลย แต่ไม่ต้องตกใจ เราจะต้องลองหารูปอื่นดู รูปนี้อาจสิบังเอิญก็ได้เด้ ครูธีระชัยอาจจะเอาไปหารูปภาพมาใส่บุ มาแบบบังเอิญบังเอิญ ก็เลยมีอีกรูปภาพหนึ่งนี่ ถ้าด้านหนึ่งเป็น 7 เดี๋ยวปะที่นี่ บางคนอาจจะมองไม่เห็น เอาไปไว้ใกล้ๆ ถ้ารูปนี้ล่ะ เราจะเรียกมันว่ารูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมมุมฉาก ถ้าเราต่อด้านนี้ออกมาเหมือนกันล่ะ ต่อด้านนี้ออกมาเหมือนกัน ต่อด้านนี้ออกไปให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนกัน ลองหาดูด้านนี้ พื้นที่ของด้านนี้กับพื้นที่ของด้านนี้เนี่ย มันจะเท่ากับด้านนี้ไหม ลองต่อเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วถ้าเป็นรูปนี้ล่ะ สามเหลี่ยมมุมฉากเหมือนกัน ถ้าต่อพื้นที่ออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ตรงนี้ก็ต่อพื้นที่ออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส อันนี้ก็ต่อพื้นที่ออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ถามว่าไอ้พื้นที่ของรูปเล็กๆ สองรูปเนี้ย มันจะเท่ากับพื้นที่รูปใหญ่ไหม อีกข้อนึงเนี่ย ถ้ามันเป็นแบบนี้ล่ะ ลองหาดู พื้นที่ตรงนี้ ที่ต่อมานะ อันนี้ก็ 8 เหมือนกัน กับพื้นที่นี้ รูปเล็กๆ เนี่ย พื้นที่ตรงนี้ มันจะเท่ากับพื้นที่ของรูปไอ้ใหญ่ๆ ตรงนี้ไหม รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงนี้ ว่าแล้ว สิเฮ็ดผู้เดียวเป็นติเนาะ เดี๋ยวจะส่งให้เพื่อนๆ ในห้องลองทำดู สามรูปนี้ ถ้าเบิ่งเด้อ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ไอ้รูปเล็กๆ ที่ต่อออกมา มันจะเท่ากับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสใหญ่ๆ นี้ไหม เดี๋ยวจะส่งไปทางเฟซบุ๊กให้เพื่อนๆ ลองช่วยกันทำดูนะครับ มันทำไมมีข้อความนี้เล็กๆ ไว้เนี่ย เอาผู้ใดมาเขียนไว้นี่ เพื่อนๆ ลองหารูปสามเหลี่ยมมุมฉากมาคนละสองรูป เอา โอ้ อันนี้ผมหามาแล้ว เพื่อนๆ ลองหาอีกสองรูป แล้วลองหาพื้นที่แบบนี้เลย ต่อออกมาเป็นจัตุรัสเหมือนกันเลย แล้วลองเปรียบเทียบเหมือนข้อ 1 ดู พื้นที่จัตุรัสที่ต่อออกมาในรูปเล็กสองรูปเนี้ย รวมกันมันจะเท่ากับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ต่อออกมาในด้านใหญ่ๆ ไหม ต้องลองดูเนาะ ต้องลองดู เอ้า กล้องก็หมุนได้เด้บัดนี้ ถ้าเพื่อนๆ นะครับผม สงสัยมีคำถามอันใดนะครับผม ส่งไลน์ ส่งเฟซบุ๊กมาหา มาถามเบิ่งก็ได้นะครับผม หรือที่แบบง่ายที่สุดนะครับผม รีกลับไปดูใหม่นะครับผม หรือจะรีกลับไปดูบางช่องบางตอนนะครับผม และสุดท้ายนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ เพิ่นเนี่ยไปจำเขามาบ่มีรายได้ดอกว่า เพราะว่าบ่ทันได้สมัคร เฮ็ดบ่ทันเป็น โอเคนะครับผม